จะเป็นยังไงเมื่อมือสังหารระดับพระกาฬต้องกลายมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นระทึกขวัญเรื่อง Kill Boksoon นำแสดงโดยจอนโดยอน ซองคยองกู และคิมซีอาถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หลังยากุซ่าตื่นก็พบคิวบกซุนกำลังรออยู่ทำให้มันสงสัยทำไมถึงไม่รีบคว้าโอกาสไว้ เธอเลยบอกเป็นเพราะข่าวลูกชายสอสอโกงข้อสอบ ลูกสาวของเธอเลยสอนให้สู้กันอย่างยุติธรรม ด้านโบกซุน เธอคืนอาวุธให้ยากุซ่า ส่วนตัวเองก็เลิกอาวุธอีกชนิด ซึ่งมันก็เก่งเอาการ เธอเลยถูกฟันจนได้รับบาดเจ็บ แล้วพอลองประเมินจนคิดว่าไม่น่าจะสู้ได้ ก็ขอกลับไปเปลี่ยนอาวุธ ส่วนมันทันทีที่ตั้งท่าสู้ก็ถูกเธอยิงจนล้มลง หลังบกซุนจัดการยากุซ่าเสร็จก็ออกไปซื้ออาหาร จากนั้นก็กลับเข้าบ้านมาทำความสะอาดเลยได้รู้ลูกแอบสูบบุหรี่ เธอเลยย้อนกลับไปคิดถึงอดีตที่เธอถูกพ่อซ้อมและบังคับให้กินมัน เนื่องจากจับได้ว่าเธอแอบสูบ ดังนั้นพอเห็นลูกกลับมาก็ตั้งใจจะสอนให้เลิก แต่พอประเมินดูแล้วไม่น่ารอด จึงเปลี่ยนมาเป็นชวนสูบด้วยกันแทนทว่าก็ไม่รอดอยู่ดี เมื่อโบกซุนมาร่วมประชุม พวกผู้ปกครองก็คุยข่มกันก่อนจะหันมาถาม เธอทำงานอะไร เธอเลยตอบทำงานกับบริษัทจัดอีเวนต์ แต่จริงๆแล้ว เธอนั้นเป็นมือสังหารระดับพระกาฬ ด้านผอ.เมื่อเห็นข่าวยากุซ่าก็บ่นผิดกับท่านประธานที่เห็นดีเห็นงามกับวิธีจัดการของโบกซุนทำให้ผอ.ไม่พอใจมากณร้านอาหาร เมื่อบกซุนได้คุยกับพวกรุ่นน้องก็ได้รู้ 7 ปีก่อนท่านประธานได้เรียกบริษัทในวงการมาประชุมเพื่อวางกฎต่างๆจนบริษัทเจ๊งไปเยอะ ซึ่งฮีซองก็คิดว่าที่ท่านประธานทำแบบนั้นก็เพื่อให้ตัวเองได้ผูกขาดวงการบกซุนที่เบื่อจะฟังเลยถามเขาจะมาบ่นเพื่ออะไรนั่นเลยทำให้รู้เธอกับเขาอยู่บริษัทเดียวกันเพียงแต่ที่เขาไม่พอใจก็เป็นเพราะไม่ได้เลื่อนขั้นจึงได้รับแค่งานกระจอกและได้เงินน้อย หลังบกซุนแกวฮีซองที่ไม่ได้เลื่อนขั้นอาจเพราะฝีมือไม่ถึงเธอก็ขอตัวกลับทว่าพอไปถึงรถเมื่อบอกพวกอันธพาลให้หลีกทางพวกมันก็ไม่พอใจเธอที่กำลังหงุดหงิดเลยจะลงมือโชคดีที่ฮีซองตามมาคืนดาบเลยจัดการพวกนั้นแทนเธอขณะบกซุนกับฮีซองกำลังมีอะไรอะไรกันทางด้านลูกสาวก็กำลังจูบกับเพื่อนสาวคนสนิทนั่นเป็นเพราะทั้งคู่รักกันแต่ไม่ได้เปิดเผยเพราะเพื่อนสนิทกลัวคนอื่นจะรับไม่ได้จึงแซงคบผู้ชายบังหน้าทำให้เธอไม่ค่อยพอใจ ดังนั้นพอถูกหนุ่มที่ตามจีบชวนไปเที่ยวเธอจึงปฏิเสธทำให้หมอนั่นเสียหน้ามากครับ หลังเสร็จกิจบกซุนก็มอบเงินให้ฮีซองเป็นค่าผ่าตัดพ่อของเขาแต่เขาก็ไม่รับเพราะเหมือนถูกจ่ายค่าตัวจึงบอกเธอถ้าสงสารเขาจริงก็ควรเปิดบริษัทเองแล้วรับเขาไปทำงานด้วยเพราะเห็นสัญญาของเธอใกล้จะหมดแล้วแต่เธอก็ไม่คิดจะทำเนื่องจากท่านประธานเป็นคนสอนงานจนเธอเป็นอย่างทุกวันนี้ เมื่อบกซุนไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วก็ตรงไปที่บริษัทแล้วระหว่างที่รอขึ้นลิฟต์ก็พบผอ.เข้าพอดี จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ห้องน้ำชายหญิงคู่หนึ่งกำลังต่อสู้กันซึ่งฝ่ายหญิงที่มีฝีมือเหนือกว่าก็กระโดดถีบชายคนนั้นจนฉากห้องน้ำพังทำให้เห็นคนดูกำลังส่งเสียงเชียร์นั่นเป็นเพราะจริงๆแล้วที่นี่คือเวทีทดสอบฝีมือสำหรับเด็กฝึกงานซึ่งฝ่ายหญิงที่เป็นตัวท็อปของรุ่นมีชื่อว่ายองจี ด้านยองจีเธอมีบกซุนเป็นไอดอลดังนั้นพอได้เจอตัวจริงจึงรู้สึกประหม่าส่วนผอ.พยายามจะโชว์ฝีมือยองจีเนื่องจากตั้งใจจะปั้นขึ้นมาแทนบกซุนเลยพยายามขออาสาสมัครมาสู้ให้บกซุนดูแต่ก็ไม่มีใครกล้าผอ.เลยแกล้งแกวะว่ายองจีเก่งกว่าบกซุนสมัยสาวๆเสียอีกเธอที่โดนดูถูกเลยเรียกยองจีมาปะมือกับเธอเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นบกซุนที่มีฝีมือเหนือกว่าก็เล่นงานยองจีแค่หอมปากหอมคอส่วนยองจีพอเห็นสีหน้าผอ.ที่ดูไม่พอใจก็กลับไปสู้จนสามารถฟันสีข้างของบกซุนได้ทำให้ผอ.สะใจผิดกับบกซุนที่ยังคงยิ้มก่อนจะเอาจริงโดยการเปิดปอกปากกาไปกระแทกตาของยองจีแล้วใช้จังหวะนั้นลอบเข้าไปเผด็จศึกครับด้านประธานเมื่อเห็นบกซุนเลือกรับงานในประเทศก็บ่นที่ตัวเองต้องออกไปทำงานที่ต่างประเทศเองจากนั้นก็ถามถึงเรื่องต่อสัญญาว่าเธอตัดสินใจหรือยังแล้วที่ลังเลเป็นเพราะลูกหรือเปล่าเธอเลยรีบยืนยันลูกไม่เกี่ยวกับการตัดสินใจเขาเลยชวนเธอไปทานอาหารด้วยกันทำให้ผอ.ที่แอบดูทั้งคู่อยู่ไม่พอใจมากครับเมื่อบกซุนมาทานอาหารก็บ่นเรื่องลูกให้ประธานฟังก่อนจะเปรยงานที่ทำอยู่ง่ายกว่าการเลี้ยงลูกเยอะเขาที่ได้โอกาสเลยถามถึงเรื่องต่อสัญญาแต่เธอก็บ่ายเบี่ยงโดยการเปิดใบมอบหมายงานดูพร้อมสงสัยงานแค่นี้ทำไมถึงต้องใช้เธอประธานเลยบอกนั่นเป็นเพราะไม่ต้องการให้พลาดทันใดนั้นทางโรงเรียนก็โทรมาแจ้งลูกเอากรรไกรแทงเพื่อนเธอจึงรีบขอตัวไปดูลูกครับหลังบกซุนได้รู้เรื่องที่เกิดขึ้นจากครูใหญ่และบรรดาแม่แม่ครูใหญ่ก็สั่งพักการเรียนลูกจนกว่าจะยอมสารภาพว่าทำไปเพราะอะไร เธอที่โมโหเลยไปเค้นถามแต่ลูกก็ไม่ยอมบอกทำให้เธอเครียดมากด้านโบกซุนเธอไประบายให้ฮีซองฟังจนได้รู้เธอลงมือครั้งแรกตอนอายุ17ปีซึ่งท่านประธานก็ชมเธอมีพรสวรรค์คงพอโตมากับความรุนแรงเธอเลยพยายามเลี้ยงลูกให้ตรงข้ามเธอทุกอย่างแต่สุดท้ายลูกก็เหมือนเธออยู่ดี ณ ที่ประชุมท่านประธานกับผอ.เรียกบริษัทต่างๆเข้ามาเนื่องจากจับได้ว่ามีคนแหกกฎทำการสังหารโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งบริษัทต่างๆก็คิดอาจเป็นฝีมือของพวกไร้สังกัดหรือที่เกษียณไปแล้วแต่ท่านประธานกลับคิดอาจเป็นคนในบริษัทก็ได้ดังนั้นหากรู้ตัวว่าเป็นใครเขาจะขอลงโทษเองนั่นเลยทำให้จ่าไม่พอใจเพราะจริงๆควรให้บริษัทต้นสังกัดลงโทษจากนั้นก็เถียงกันวุ่นวายก่อนที่จ่าจะถามหากเป็นคนของบริษัทประธานเองจะจัดการยังไงประธานเลยบอกจะรับผิดชอบเองครับ เมื่อผอ.เห็นประธานกังวลเรื่องบกซุนที่ยังไม่ยอมบอกเงื่อนไขการต่อสัญญาหล่อนก็คิดว่าอาจเป็นเพราะลูกสาวจากนั้นก็ถามถึงพ่อเด็กว่าเป็นใครมาจากไหน ทำให้ท่านประธานชะงักไปก่อนจะตอบเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นขณะบกซุนทะเลาะกับลูกทางด้านประธานก็เตรียมไปทำงานซึ่งระหว่างรอขึ้นเครื่องเขาก็เห็นครอบครัวหนึ่งที่พ่อคอยดูแลลูกสาวเป็นอย่างดีดังนั้นจึงตัดสินใจโทรไปหาบกซุนครับด้านประธานเมื่อรู้บกซุนเครียดเรื่องลูกก็แนะนำอย่าไปคาดคั้นเพราะถ้าลูกพร้อมเมื่อไรก็จะเล่าให้ฟังเองแล้วพอได้ยินเธอบอกหัวอกคนเป็นแม่คงทำแบบนั้นไม่ได้จึงบอกให้เธอลองสวมบทบาทเป็นพ่อบ้างจากนั้นก็วานเธอให้ช่วยพาเด็กฝึกงานไปทำภารกิจและสอนงานให้ด้วย เมื่อบกซุนมารับเด็กฝึกงานก็พบคือยองจีซึ่งพอเธอสอนงานก็บอกให้ไม่ต้องไปตรวจสอบจดหมายสั่งลาแต่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นจะได้ทำงานง่ายขึ้นหลังรมยาสลบเป้าหมายเสร็จบกซุนก็มาสอนยองจีว่าควรจัดการยังไงให้ดูแนบเนียนทันใดนั้นก็ได้ยินรายงานข่าวจนรู้เป้าหมายคือลูกของสสที่เคยตกเป็นข่าวโกงข้อสอบนั่นเองด้านบกซุนเมื่อไปตรวจสอบจดหมายสั่งลาแล้วจับต้นชนปลายได้ว่าคนที่ต้องการจัดการเป้าหมายคือพ่อแท้ๆหรือสสก็เริ่มลังเลแล้วยิ่งได้รับสายลูกสาวที่โทรมาขอโทษสุดท้ายจึงตัดสินใจปล่อยเป้าหมายไป ที่รัสเซียขณะท่านประธานกำลังรอเป้าหมายบกซุนก็โทรไปบอกเธอทำงานพลาดแต่เขาก็ไม่เชื่อแถมยังรู้ทันเธอคงเปิดอ่านจดหมายและรู้คนจ้างวานคือสสจึงไม่ยอมลงมือแต่ยังไม่ทันคุยจบเป้าหมายของท่านประธานก็มาเขาจึงบอกให้เธอรอก่อนที่ตัวเองจะไปจัดการเป้าหมายแต่เธอก็ไม่รอแถมยังพูดไปเรื่อยโดยบอกหากอยากให้เธอต่อสัญญาก็มีเงื่อนไขเดียวคือห้ามใครแตะต้องงานที่เธอทำพลาดด้านประธานขณะต่อสู้ยังดูเดือดและได้ยินเงื่อนไขของโบกซุนก็ไม่พอใจดังนั้นพอจัดการทุกคนเสร็จจึงขอคุยกับยองจีเพื่อถามบกซุนทำงานพลาดจริงหรือเปล่าซึ่งยองจีก็ช่วยโกหกว่าบกซุนพลาดจริง เมื่อประธานได้คุยกับบกซุนอีกครั้งก็บอกจะยอมเชื่อเธอและกับเขาจะเป็นคนกำหนดระยะเวลาสัญญาเองทำให้เธอเครียดดังนั้นพอกลับมาถึงบ้านจึงเข้าไปดูลูกแต่พอเห็นลูกหลับจึงไม่ได้ปลุกทว่าจริงๆแล้วลูกกำลังนอนร้องไห้อยู่ต่างหาก ด้านผอ.เมื่อรู้บกซุนทำงานพลาดก็ขำก่อนจะคิดได้บกซุนอาจตั้งใจทำพลาดแล้วยิ่งได้รู้ประธานจะปล่อยให้ภารกิจล้มเหลวไปเฉยๆโดยไม่ให้ใครไปเก็บงานก็ยิ่งมั่นใจบกซุนตั้งใจแหกกฎแน่จึงโกรธเป็นอย่างมากเมื่อประธานคิดถึงอดีตก็ได้รู้สมัยก่อนนั้นเขารับมอบงานมาเก็บพ่อของบกซุนโดยจัดฉากให้เหมือนเป็นการปลิดชีพตัวเองแต่เธอก็ดันกลับมาถึงบ้านก่อนเวลาเขาเลยจะเก็บเธอด้วยแต่พอรู้เธอเพิ่งอายุ17ปีเท่ากับน้องสาวของเขาก็ลังเลเธอเลยช่วยทำให้ง่ายขึ้นโดยการไปถีบเก้าอี้ของพ่อพร้อมบอกตอนนี้เขากลายมาเป็นพยานแล้วจากนั้นก็ยิ้มให้เขาอย่างอารมณ์ดีครับด้านผอ.ขณะกำลังอารมณ์ไม่ดีสมุนก็นำข้อมูลมาให้ตอนแรกเธอก็ตกใจแต่พอคิดอะไรขึ้นมาได้ก็แสยะยิ้มออกมาณโรงพยาบาลจังหวะที่ฮีซองกำลังไปดูแลพ่อจู่ๆผอ.ก็โผล่มาทำให้เขาตกใจมากครับเมื่อบกซุนเก็บบ้านก็ได้ยินรายงานข่าวสสกำลังกล่าวประณามฝ่ายตรงข้ามที่ใช้แผนการต่ำช้ามาโจมตีเขาและลูกทำให้เธอรู้สึกขยะแขยงทันใดนั้นลูกก็มาสารภาพเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อลูกเล่าเรื่องให้บกซุนฟังก็ได้รู้หนุ่มที่ตามจีบลูกแบล็กเมย์โดยส่งรูปลูกที่จูบกับเพื่อนสนิทมาขู่จะปล่อยภาพนี้หากลูกไม่ยอมคบมันเพื่อนสนิทที่มารู้ภายหลังเลยมาขอร้องลูกด้วยอีกแรงเพราะไม่อยากให้รูปนี้ถูกปล่อยตอนแรกเธอก็ลังเลแต่พอถูกถามสรุปแล้วใครรับบทเป็นผู้ชายโดยความโกรธลูกจึงทำร้ายหมอนั่นทำให้บกซุนตกใจไม่ใช่เพราะสิ่งที่ลูกทำแต่เป็นเพราะไม่เคยรู้มาก่อนว่าลูกเป็นเลสเบี้ยนลูกเลยเสียใจพร้อมอยากรู้แล้วแม่เองไม่เคยปิดบังอะไรเลยใช่ไหมจังหวะนั้นเองยองจีก็มาหาเธอที่ได้โอกาสเพราะไม่รู้จะตอบลูกยังไงเลยอ้างบริษัทส่งคนมาตามให้ไปทำงานด้านบกซุนเมื่อรู้ยองจีถูกผอ.ไล่ออกเพราะเธอทำงานพลาดก็สอนบางครั้งคนเราไม่ได้ทำผิดแต่คนอื่นคิดว่าผิดก็มีเช่นถ้ายองจีชอบผู้หญิงก็ไม่ผิดแต่พ่อแม่อาจเห็นว่าผิดก็ได้ ยองจีเลยบ่นเธอหัวโบราณอีกอย่างพ่อแม่ของยองจีก็เสียแล้วนั่นเลยทำให้เธอเซ็งทันใดนั้นพวกรุ่นน้องก็มาฉลองให้กับฮีซองที่ได้เลื่อนขั้นเธอที่เพิ่งรู้เลยงุนงงมากขณะผอ.กำลังทำลายเอกสารงานที่บกซุนทำไม่สำเร็จประธานก็เข้ามาบีบคอหล่อนเพราะไม่พอใจที่หล่อนสั่งฮีซองไปเก็บงานทางที่บอกไว้แล้วให้ปล่อยเป็นภารกิจล้มเหลว ในเวลาที่บกซุนรู้ข่าวฮีซองได้เลื่อนขั้นเพราะไปตามเก็บงานของเธอทางด้านผอ.ก็ยั่วยวนและเข้าไปจูบประธานทางที่มีฐานะเป็นน้องสาวแต่กลับหึงหวงพี่ชายประธานเลยผลักหล่อนที่โมโหจึงพูดจากวนประสาทว่าอย่างน้อยหล่อนก็กล้าเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองไม่เหมือนเขาที่ไม่กล้าด้านบกซุนเธอโกรธฮีซองที่ไปตามเก็บงานเธอทั้งที่น่าจะรู้เธอวางมือเพราะอะไรทันใดนั้นผอ.ก็โทรเข้ามาหาฮีซองแต่บกซุนกลับรับสายแล้วพอรู้คนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คือผอ.ก็ถามไม่กลัวจะถูกประธานดุหรือไงซึ่งผอ.ก็ไม่กลัวและไม่คิดว่าพี่ชายจะเล่นงานตัวเองด้วยเธอเลยขู่งั้นเธอจะลงมือเองจากนั้นก็ส่งโทรศัพท์คืนให้ฮีซองครับเมื่อฮีซองได้คุยกับผอ.แล้วหล่อนรู้มีมือสังหารบริษัทอื่นๆอยู่ที่นั่นด้วยก็บอกถ้าใครเก็บบกซุนได้จะรับเข้ามาทำงานทำให้ฮีซองเครียดเพราะจริงๆไม่ได้อยากมีเรื่องกับบกซุนอีกอย่างก็เกลียดผอ.ด้วยแต่สุดท้ายก็ยอมทำตามที่ผอ.สั่ง หลังบกซุนต่อสู้กับพวกรุ่นน้องจนกำจัดไปได้2คนก็ยังเหลืออีก3เธอที่ถูกลุมเลยพลาดท่าโชคดีที่ได้ยองจีช่วยเธอเลยเบาแรงลงไปหนึ่งแล้วก็เก็บเจ้าแว่นได้อีกคน ขณะยองจีต่อสู้กับเจ้าล่ำบกซุนก็จัดการฮีซองส่วนเจ้าล่ำเมื่อเห็นยองจีสู้ไม่ไหวก็จะไปจัดการบกซุนทว่ายองจีก็ฮือสู้ในขณะที่บกซุนก็ตามมาช่วยอีกแรงสุดท้ายเลยจัดการเจ้าล่ำลงได้ด้านฮีซองเขาสารภาพกับบกซุนที่ต้องทำตามผอ.สั่งก็เพราะเขาลักลอบทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตดังนั้นจึงอยากฝากเธอให้ช่วยดูแลพ่อแทนเขาเนื่องจากรู้เธอคงไม่ปล่อยเขาแน่ หลังบกซุนจัดการทุกคนหมดแล้วก็เรียกทีมเก็บกวาดมายองจีเลยกังวลเพราะทีมเก็บกวาดจะรายงานผู้เสียชีวิตให้ทุกบริษัททราบซึ่งบกซุนก็กังวลเช่นกันขณะบกซุนกำลังโทรกลับไปหาลูกก็ถูกประธานเข้ามาทำร้ายเพราะโมโหที่เธอก่อเรื่องก่อนจะรู้จากยองจีบกซุนทำเพื่อป้องกันตัวเพราะผอ.สั่งให้พวกมือสังหารมาจัดการเขาที่รู้อย่างนั้นเลยปล่อยเธอพร้อมสั่งห้ามแก้แค้นผอ.ส่วนเรื่องบริษัทต่างๆเขาจะเคลียร์ให้เองซึ่งตอนแรกเธอก็จะไม่ยอมแต่พอประเมินดูแล้วไม่น่าสู้เขาได้เลยรับปากจะเข้าไปต่อสัญญาจากนั้นก็ขอให้เขาอย่าไล่ยองจีออกเพราะเป็นคนมีฝีมือ เมื่อบกซุนกลับบ้านมาเจอลูกก็โกหกเธอไม่ได้เป็นอะไรแค่ทำโทรศัพท์ตกแตกแล้วพอรู้ลูกเลิกกับเพื่อนสนิทและน้อยใจเธอก็แก้ตัวเธอแค่ตกใจอีกอย่างลูกก็ไม่เห็นจำเป็นต้องปิดบังเพราะลูกไม่ได้ทำอะไรผิดจากนั้นก็ร้องห่มร้องไห้ลูกที่รู้เธอคงมีปัญหาเรื่องงานเลยกลับไปนั่งคุยด้วยหลังทั้งคู่ระบายความอัดอั้นให้กันและกันฟังแล้วลูกที่เคยเห็นอาวุธและพาสปอร์ตปลอมของบกซุนก็อยากรู้เธอทำอะไรกันแน่ทำให้เธออึ้งลูกจึงถามออกมาเธอเป็นสายลับใช่ไหมเธอเลยเอออไปตามนั้น ขณะหัวหน้าบริษัทต่างๆกำลังประชุมว่าครั้งนี้จะไม่ยอมประธานอีกก็เป็นเวลาเดียวกับที่บกซุนขึ้นไปต่อสัญญากับผอ.แล้วก็พูดแกวกกันไปมาส่วนประธานพอไปถึงที่ประชุมทุกคนยกเว้นจาก็กลับลำยอมฟังเขาอธิบายแต่โดยดีซึ่งเขาก็อ้างเรื่องจับได้ว่าฮีซองทำผิดกฎลักลอบทำงานที่ไม่ได้รับมอบหมายดังนั้นจึงสั่งให้บกซุนไปจัดการทว่าคนของบริษัทต่างๆที่เป็นเพื่อนฮีซองก็มาช่วยฮีซองบกซุนเลยต้องป้องกันตัวนอกจากนี้ยองจีที่เป็นพยานคนเดียวที่เหลืออยู่ก็หายไปแต่จริงๆแล้วดูเหมือนประธานนั่นเองที่เป็นคนเก็บยองจี ในขณะที่ผอ.กำลังเยาะเย้ยบกซุนเรื่องยองจีต้องมาเสียชีวิตทางด้านจากก็ปลุกระดมทุกคนให้ฮือกับท่านประธานโดยอ้างประธานเคยบอกไว้แล้วหากคนทำผิดกฎเป็นพนักงานของตัวเองจะรับผิดชอบประธานที่โมโหเลยจัดการจ่าต่อหน้าทุกคนก่อนจะสร้างกฎเพิ่มพร้อมบอกตัวเองไม่สามารถแหกกฎได้เพราะตัวเองคือกฎ ด้านบกซุนเธอเอาปากกาเปื้อนเลือดมาฝากเจ้าหน้าที่นำไปมอบให้ประธานเจ้าหน้าที่ที่ตกใจจึงรีบขึ้นไปดูผอ.แล้วก็พบผอ.เสียชีวิตในขณะที่นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์สสที่กำลังโศกเศร้าหลังสูญเสียลูกโดยบอกนี่ไม่ใช่การปลิดชีพตัวเองแต่คือฆาตกรรมที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้ทางการเมือง หลังท่านประธานรู้เรื่องผอ.ก็โทรไปหาบกซุนแต่ลูกสาวก็เป็นคนรับสายและพอลูกรู้เขาทำงานที่เดียวกับบกซุนก็อยากรู้แม่ของเธอเป็นยังไงเขาเลยบอกแม่ของเธอเป็นคนเก่งมากจากนั้นก็ฝากบอกว่าเขาได้รับข้อความแล้ว เมื่อบกซุนทานอาหารกับลูกเสร็จก็เตรียมตัวไปพบประธานทำให้ลูกรู้สึกแปลกๆเนื่องจากเห็นเธอวนเวียนอยู่หน้าห้องแต่ก็ไม่ได้เข้ามาด้านบกซุนขณะขับรถออกจากที่พักเจ้าหน้าที่ก็มาที่บ้านของเธอส่วนเธอแม้จะประหม่าเพราะคู่ต่อสู้คือประธานแต่ก็ไปหาเขาซึ่งเขาก็ยิงเธอในทันทีที่ลิฟต์เปิดแล้วเธอก็ไม่ได้ไหวติงกระสุนนัดหนึ่งจึงเฉียดใบหน้าของเธอไป หลังบกซุนเคลียร์กับท่านประธานเรื่องไม่พอใจที่เขาสังหารยองจีก็พยายามประเมินจะจัดการเขายังไงแต่ดูเหมือนจะไม่มีวิธีไหนที่เอาชนะเขาได้เลยทำให้เธอหนักใจส่วนเขาก็ขำพอรู้เธอกำลังประเมินจุดอ่อนเขาอยู่เลยบอกเธอเขาไม่มีจุดอ่อนทว่านั้นก็ไม่จริงเลยเนื่องจากเธอรู้จุดอ่อนของเขานานแล้วว่าคือเธอเพียงแค่ไม่รู้เกิดขึ้นตอนไหนนั่นเลยทำให้เขาเผลอแล้วเธอก็ใช้โอกาสนั้นเล่นงานจนสามารถจัดการเขาได้และก็ได้รู้เขาหลงรักเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นรอยยิ้มก่อนท่านประธานจะเสียชีวิตบกซุนก็ได้รู้เขาแอบสั่งให้คนเอาแท็บเล็ตไปให้ลูกเพื่อให้ดูเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นทำให้เธอเสียใจเพราะกลัวลูกจะรังเกียจในขณะที่ลูกพอได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ร้องห่มร้องไห้ยกใหญ่ เมื่อบกซุนกลับมาถึงบ้านก็พบลูกนอนหลับไปแล้ว ส่วนลูกพอรู้ว่าเธอกลับมาก็ลุกขึ้นไปกล่าวขอบคุณที่เธอทำงานหนัก จากนั้นก็บอกให้เธอรีบไปพักผ่อน นั่นเลยทำให้เธอดีใจที่แม้ลูกรู้ความจริง แต่ก็ไม่ได้รังเกียจเธอ ก่อนจบได้มีรายงานข่าวสสปลิดชีพตัวเอง ซึ่งคาดว่าคงเกิดจากโรคซึมเศร้า ส่วนลูกเธอไปที่โรงเรียน โดยตอนแรกตั้งใจจะเปิดเผยความจริง หรือไม่ก็เก็บเพื่อนซะ แต่สุดท้ายก็แค่ขู่ แล้วจังหวะที่เธอเดินออกจากโรงเรียน ก็พบหนุ่มที่ตามจีบพอดี เลยย้ำถึงบาดแผลที่เธอฝากไว้ทำให้หมอนั่นกลัวมาก ส่วนเธอก็ยิ้มออกมาอย่างมีความสุข สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของโบกซุน มือสังหารที่มีลูกอยู่ในช่วงวัยรุ่น เลยปวดหัว พอไม่รู้จะจัดการยังไง ส่วนงานก็มีปัญหาภายในองค์กรอีกทว่าสุดท้ายก็จัดการทุกอย่างได้เรียบร้อย แถมลูกก็เข้าใจและภูมิใจในตัวเธอ นั่นเลยทำให้เธอทำงานได้สะดวกกว่าเดิม ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Kill Boksoon หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.6 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ